วัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกๆกำลังใจครับ สวัสดีกับช่องโมเมครับ เมจ๋ากลับไปไหนนะมาเล่นต่อเร็ว
ไม่ชอบให้คนวุ่นวาย
มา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 เร็วมามา มา จะเล่นไหมจะเล่นไหมเร็ว มาเร็วมาเร็วหนูจะเล่นไหมดินทราย สวัสดีครับ อ่าเอาเอาเอา เล่นนั้นเร็ว ถอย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 จะเล่นไหมครับ ปล่อยเธอด้วยครับ มามามา มาเป็นมาข้างหน้ามา จะเล่นไหมอยากจะเล่นไหม นี่จ๋า เอาเร็วมาเร็วจะเล่นไหมครับ ถ้าไม่เล่นจะให้กินหญ้ามามานี่มานี่มามา มา เอาเอา เอา อืมอืม เฮ้ โอ้ย โอ้ยต้องไปต่อ เอ๊ะ โอ้ยดูต่อโอ้ย อ่ะไปมาเล่นแล้วเชิญเล่นตามสบาย โอ้ยโอ้ย ขึ้นถอย ถอย ถอย เล่น เล่นมวย เล่นมวย
เขาย่อเขาย่อขาทำเป็นพิกัด
เล่น เล่นเล่นเล่น ต้องสนใจทางนี้ไปเล่นทางนู้น โอเคครับเปิดตัวน้ำแล้วนะครับ เปิดตัวยาวน้ำหน่อยครับผมขอบคุณครับอภิปโตคำตา เมจ๋าหน้ามา
ตอนแรกเขา
เมจ๋ามามาหน้ามา จะเล่นไหมเนี่ยจะเล่นไหมเร็ว มามามา มาเป็นมาเม น้ำร้อนนี่ เมจ๋า มามาเม เล่นมามาเยอะๆโดนกล้อง จะโดนกล้องเหรอเนี่ย มาใหญ่ มามา มามาเล่นมาปะ เล่นมามา มา มาลงเจ็บ ลงลงเจ็บลง เจ็บลง ลงลง ลงเจ็บ ลงเจ็บลงไอ้เข้าไปลงเจ็บลงเจ็บลงเจ็บ เจ็บลง เจ็บนอนลง นอนลง
อ่า
เจ็บลง เจ็บลง
เออรู้ภาษาเป็นยังไง
เจ็บลงนอนลง
เออจะรู้ภาษาว่ะ เออ
สบายใจเลย
เออ ความสุขก็น่าจะ
เอฟ ซี เอฟ ซี ซี
เออสนุกจังเลยเนาะ
จับลงจับลงไงจับลงจับ
เขินเขินเอานะให้ผู้ชายดู
จับลง สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ นี่จับลงจับนอนลงจับลงนอนลงนอนลง อ่ะ โอ้ย จับลงจับนอนลงจับลงนอนลงนอนลงจับลง จับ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  แจ๊บลงแจ๊บลงนอนลงแล้ว แจ๊บกรุ๊ปแจ๊บแจ๊บลง แจ๊บลงแล้วแจ๊บ <laughs> มีช่างภาพมาถ่ายแล้ว สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ช่วงมีมีเอ่อช่วงน้องโมเมรีแลกซ์ครับ เล่นของเธอนะครับ อืม แจ๊บแจ๊บลงเลย กรุ๊ปแจ๊บ นอนลง แจ๊บเร็ว อยู่อยู่อยู่ แจ๊บลงกรุ๊ปแจ๊บเร็วแจ๊บลง นอนลงนอนลงนั่งลงนั่งแจ๊บลง ยิ้มอีกยิ้มอีกแจ๊บลงกรุ๊ป แจ๊บลงเฮ้ยแจ๊บแจ๊บแจ๊บลงแจ๊บแจ๊บ แจ๊บเร็วแจ๊บนอนลงแจ๊บลงเออแจ๊บ แจ๊บเร็วเออนอนลงเร็ว แจ๊บลงนั่งลง นั่งลงเร็วแจ๊บลง แจ๊บ แม่แจ๊บลง นอนลง นอนลงจะให้เย็นเย็นเยี่ยมมากแจ๊บลงแจ๊บ ครูบแจ๊บครูบลงนั่งลง อ๋อไม่อยากนอนเอ้าโอเคตามสบาย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับสวัสดีทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีนะครับ ช่วงเธอรีแลกซ์ครับช่วงนี้ อ่า <laughs> เมจ๋า มาเลยมาเลยหันหน้ามา มี ที่อาบน้ำ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับที่เข้าเป็นกำลังใจให้ครับ เมียหันหน้ามาเมียจ๋า เมียหันหน้ามาเร็ว โอ้ได้ก๊อกยางไอ้ที่ฉีดนะครับต้องขอบคุณพี่นี้นะครับขอบคุณนะครับพี่นี้ขอบคุณพี่ นี้สำหรับนี่ครับ ที่ฉีดน้ำครับ กราบขอบคุณมากครับพี่นี้แล้วก็ขอบคุณพี่อินนะครับสำหรับสายยางนะครับ แล้วก็ดินทรายนะครับขอบคุณพี่อินขอบคุณพี่ กิ่งนะครับ ขอบคุณนะครับ อืม สนุกมากตอนนี้ครับ สาวที่ไหนเป็นนางแบบ <laughs> ครับเป็นนางแบบวันนี้มีช่าง ช่างถ่ายมาช่างถ่ายรูปครับ ช่างกล้องครับ อืม เล่นเหนื่อยแล้วก็จะกิน อาหารนะครับ ให้เธอเล่นก่อนนะครับ อืม อืม อ่ะ <laughs> พอยังมี มาเมพอยังครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> อืม เธอกำลังสบายของเธอครับ อืม
เออให้สบายไปนะเจอ
<laughs> ครับ เออโชยโชย อ๋อสนุกกำลังสนุกเลยครับ อ๋อ เอาที่สบายใจ นี่ เอาให้สบายใจเลยครับ พอยังครับ เหนื่อยยังครับ ไม่มี ดูให้เลขออกเลยเมย์ตรงนี้ นี่งวดนี้มันต้องออกอ่ะงวดนี้ เออถูให้ออกเลยจนนี้มันจะมีเลขอยู่ครับ <laughs> เอาให้ออกเลยเลขเมย์ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลขนะ เอฟ ซี อืมให้เมย์ถูจดออกเลขครับ ทีเด็ดเลยครับเลขตัวนี้งวดนี้ มันน่าจะออก ไหนเมย์ออกยัง อ่า นี่ครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ นี่ครับโอ้โหใครเห็นบ้างครับ <laughs> อ่า อ่า เขาเขาไม่มี <laughs> ครับพี่กิ่ง โอ้ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ช่าง เอ่อช่างภาพกลับแล้วครับ อ่ะพอยัง ยังไม่พออีกนะ ไม่ อ่ะพอแล้วเดี๋ยวจะให้กิน เยอะๆๆนี่ อืมเดี๋ยวจะให้เธอกินแตงกวาครับ โอเคครับ ยกงานเข้า เอาเมย์จ๋า สวัสดีครับสวัสดีครับเกือบน้ำโดนกล้อง โอ้ อุ้ยเกือบพลาดแล้วครับ อ่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกๆกำลังใจนะครับ เล่นเหนื่อยแล้วก็ขอ ขอเวลากินก่อนนะครับตอนนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณนะครับ อ่ะกินเลยครับเมย์ อู้โดนน้ำ เกือบแล้วครับ ถ่ายได้ครับถ่ายได้ หรือจะยืนข้างถ่ายกับช้างได้นะครับ ยืนข้างถ่ายรูปกับช้างได้นะครับ เมนตอบโอเมจ๋าตอบเมนหน่อยเม ตอบเมนหน่อย ให้โอเมตอบเมนนะครับ ไม่ไม่ เอฟ ซี นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจครับ มีเริ่มแตกลายงา บนงวงและเหมือนแม่ ครับผมเขาจะเรียกว่า แตกกระเกลื่อนครับ เขาจะเริ่มแม่เหมือนเหมือนแม่ครับอายุเขาก็เริ่มแบบเป็น ไปตามตัวเลขของเธอครับไปตามอายุของเธอครับ นะครับเธอกำลังแตกกระเกลื่อน แตกลายครับ อืม อืมอร่อยไหมเมย์ อร่อยไหมครับ อืม โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ กราบขอบคุณมากๆนะครับ กราบขอบคุณมากๆนะครับ ทุกๆท่านทุกๆกำลังใจครับ สาวชาว <laughs> วันตะการ ครับขอบคุณครับพี่รัตดานะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับ อืม อืมอร่อย โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจครับกราบขอบพระคุณมากๆนะทุกๆท่านทุก ๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกๆเม้นต์ขอบคุณทุก ๆ ท่านนะครับ โอเคครับควานเขียวก็จะขออนุญาตจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุก ๆ ท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ นี่นะ สวัสดีครับ